วันนี้เราจะมาพูดถึงชิ้นสีดำนะคะ ที่ไม่ใช่ชุดสี แล้วก็ไม่ใช่ชุดคอนโซลค่ะ ว่า ชิ้นของ Pcx160 ชิ้นสีดำว่ามันมีกี่ชิ้นแล้วก็มีอะไรบ้างนะคะ ซึ่ง เราจะเอาที่เรานึกออกนะคะ ว่ามันมีชิ้นไหนบ้าง ชิ้นสีดำซึ่งไม่ใช่ชุดสี ซึ่งชุดสีเนี่ยเราก็น่าจะนึกออกเนาะชุดสีก็คือชิ้นที่มันเป็นสีนะคะ อย่างเช่นสีแดงสีขาวอะไรอย่างเงี้ยสีเทา สีฟ้า แต่ชุดคอนโซล ก็ตรงที่มันเป็นอ่ะเรายกตัวอย่างนะ ชุดสีสีแดงที่มันเป็นตัวรถสีแดง แล้วก็คอนโซลสีน้ำตาลตรงคอนโซลตรงที่วางเท้าอะค่ะ ที่มันเป็นตรงที่พื้นเหยียบค่ะ ที่มันเป็นสีน้ำตาลไอ้ตรงนั้นน่ะเขาจะเรียกว่าชุดคอนโซลนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้พูดถึงชุดคอนโซลนะคะ เราจะพูดถึงแค่ชิ้นสีดำเนี้ยเราก็เลยจะมาทำคลิปว่าชิ้น ดำอะชิ้นพลาสติกสีดำอะว่ามันมีชิ้นไหนกันบ้างในชิ้นชุดทั้งคันนะคะ ของ Pcx160 นะคะ แล้วก็ Pcx160 เนี่ย ตัว standard แล้วก็ตัว BS น่ะ ชิ้นสีชุดคอนโซล ชุดดำสามารถใส่ด้วยกันได้นะคะ มันยังเป็น part เดียวกันอยู่ ต่อให้มันเป็นตัว standard แล้วก็ ABS นะคะ มันก็ยังสามารถใส่ด้วยกันได้ค่ะ ชิ้นนี้เรียกว่าครอบไมค์ ของ Pcx160 ใส่ด้วยกันได้ทุกรุ่น Pcx160 ตั้งแต่ปี 21 ถึง 24 ค่ะ ชึบ อ๋อ ลืมบอกชิ้นนี้มีสีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ สวัสดีค่ะ คูนามาทาทา ไม่เห็นต้องกังวลปล่อยมันไปก็ดีแล้ว เรื่องร้ายไม่เคยมีท่องไว้ดีๆคูนามาทาทา แกะได้กี่โมง โอ้ย ค่ะรอก่อนนะคะ ชิ้นนี้ อกไก่ อกไก่นะคะ เห็นไหม เหมือนบังลมเลย เหมือนไอ้นี่เลยอะ เหมือนเกาะอก เหมือนชุดทหาร อกไก่ ชิ้นนี้เรียกว่าอกไก่ ใต้ท้องรถ อยู่หลังล้อหน้า ถูกต้องแล้ว อยู่หลังล้อหน้า Pcx160 ใส่ด้วยกันได้หมดค่ะ อกไก่ หรืออกเรา เก็บยากแท้ คิดว่าชิ้นดำ Pcx 160จะมีกี่ชิ้น อันนี้2ชิ้นแล้ว ถ้าเราไม่เก็บเรากองรวมเราสุดท้ายเราจะใส่ซองไม่ถูกต้องนะคะ เราจะใส่ ต่อไป อุ้ยอันนี้ ชิวใน ชิวในซึ่งอยู่ตรงหลังชิวหน้า ตรงไหน ออกง่ายๆหน่อยสิลูก เราเรียกมันว่าชิวในนะคะ เพราะมันอยู่ด้านในเป็นชิ้นพลาสติก ชิ้นนี้จะมีสีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ ใส่ด้วยกันได้เช่นกันค่ะ ขอเก็บไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปแก้ใหม่ ต่อไป ต่อไปข้อหม้อน้ำ คิดว่าเราจะหลงลืมชิ้นไหนไหม ชิ้นดำทั้งคันของรถ PCX เนี่ย ฝาครอบหม้อน้ำ น่าจะนึกกันออกนะคะว่าตรงไหนมันเบสิกมาก ฝาครอบหม้อน้ำ Pcx 160 งานด่วนเก็บเร็วค่ะ ขอบท้ายตัวกลาง แล้วแต่คนจะเรียกนะคะ แต่เราเรียกชิ้นนี้ว่าครอบท้ายตัวกลาง ชิ้นนี้จะมีโลโก้ Honda ด้วย ไม่ใช่โลโก้ดิ สติกเกอร์ ชิ้นนี้ลูกค้าจะชอบถามว่ามันจะมีคำว่า Honda ติดมาไหม มีนะคะ นี่เห็นไหม
พลอย พลอยมานี่นะ นี่แป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บนึง เดี๋ยวออกไป เดี๋ยวออกไป ชิ้นนี้คือครอบท้ายกลาง ครอบท้ายนะคะ เห็นภาพก็น่าจะนึกออกเนาะ ชิ้นนี้มันจะมีโลโก้ Honda ด้วยนะคะ เดี๋ยวมานะคะ เดี๋ยวมาอธิบายใหม่
เฮ้ยพลอยไม่อะไร
ไม่มีอะไรละ ไปซะละ อ้าว ลืมเลยว่ามีกี่ชิ้นแล้ว ไม่เป็นไร เราลืมมาลืมเหรอค่ะ บางคนหลังตัวใน อ่ะ บางคนหลังค่ะ แกะมาแล้วเดี๋ยว ดูตอนนับนะ จำไม่ได้แล้วว่ากี่ชิ้นแล้ว เราจะให้ดูว่าชิ้นดำมันมีกี่ชิ้นนะคะ บังโคลนหลังค่ะ ชึบ บังโคลนหลัง แล้วก็บังโคลนหลังก็จะมีตัวในด้วย อันนี้เป็น บังโคลนหลังตัวในค่ะ อันนี้ชื่อที่เรา สั่งที่ศูนย์ประจำนะคะ ที่ศูนย์เขาจะรู้กัน บังโคลนหลังตัวในค่ะ เห็นไหม ชุบ ABS ตัว standard ตัว ABS ใส่ด้วยกันได้ค่ะ ไม่ติด ไม่ติด พยายามจะไปแบบรวดเร็วแต่ก็ต้องมาเก็บของนะคะที่รื้อไว้ อุ้ย อะไรเจาะเท้าอ่ะ นึกก่อนมีอะไรอีก ชิวใน อันนี้เราพูดถึงชิ้นดำไง เราก็เลยจะไม่ได้ เดี๋ยวนะ พยายามนึกก่อนว่ามีอะไรอีกไหม ไม่น่ามีแล้วล่ะ อันนี้ที่เรานึกออกนะคะ ครอบกรอง นอกใน ชิ้นดำ อันนี้จะเรียกชิ้นดำได้ด้วยไหมอ่ะ มันคือครอบกรองอากาศอ่ะ ก็ได้แหละเนาะ เพราะมันก็คือชิ้นสีดำอ่ะ ครอบกรองอากาศ Pcx160 ครอบกรองอากาศค่ะ Pcx160 ส่วนอันนี้เป็นตัว คือเราเรียกชิ้นเนี้ยว่า เรือนไส้กรองนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ด้วยกันกับอันนี้ อ๋อเหลือแผ่นปิดใต้ท้อง นึกออกแล้ว นึกออกแล้ว อันนี้ค่ะ ชิ้นนี้เราจะเรียกว่าเรือนไส้กรอง ส่วนตัวนี้เราจะเรียกว่า ครอบกรองอากาศค่ะ ซึ่งศูนย์เขาจะรู้กันดีนะคะ อันนี้ชุดเรือนไส้กรอง เห็นไหมคะ standard ABS ใส่ด้วยกันได้เช่นกันค่ะ ทีนี้ซองไหนเป็นของนายเอ่ย เน้นแกะนะคะ ไม่เน้นเก็บค่ะ โปรดใจเย็นนะคะ ถามว่าเก็บที่หลังได้ไหม เก็บได้ค่ะ แต่ว่า มันยุ่งยากค่ะ แล้วก็ เหลือ แผ่นปิดใต้ท้องนะคะ เดี๋ยวจะหยิบมาให้ดู แล้วก็ชิ้นนี้ก็คือแผ่นปิดใต้ท้องรถก็คืออยู่ใต้ท้องรถต่อจากอกไก่อะค่ะอกไก่ที่เราให้ดูเป็นอันใหญ่ๆที่เราไม่ดูเป็นบังลมอะค่ะ ไก่ อันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงชุดคอนโซลนะคะ ชุดคอนโซลก็คือ ให้เราคิดว่าชุดคอนโซลเนี่ยที่เราเรียกเนี่ยก็คือ ชุดคอนโซลอย่างเช่นตัวของ Pcx ตัวที่เป็นสีแดงคอนโซลน้ำตาลอะ ให้เราลองดูว่าไอ้ตรงที่เป็นคอนโซลสีน้ำตาลอะมันคือตรงไหนบ้างนะคะที่เป็นสีน้ำตาลนั่นแหละค่ะตรงนั้นที่เขาเรียกว่าชุดคอนโซลนะคะที่ทางศูนย์เขาจะเข้าใจอย่างนั้น อันนี้ก็คือแผ่นปิดใต้ท้องรถค่ะเห็นไหมคะเห็นไหม แผ่นปิดใต้ท้องรถ อันนี้ห่อยากเลยนะคะงานยากเลย เพราะว่าถ้าห่อไม่ดีก็จะเหมือนของมือสองอะค่ะส่งให้ลูกค้า ซึ่ง ถูกแล้วค่ะห่อไม่ได้ เดี๋ยวจะส่งเดี๋ยวค่อยห่อใหม่ อุ้ย งานด่วนค่ะ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเราจะทำ ไอชุดคอนโซลให้ดูนะคะว่ามีชิ้นไหนบ้างแล้วก็มีกี่ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูอันนี้เท่าที่เรานึกออกนะคะชิ้นดำ ซึ่งจะไม่ได้รวมอยู่ในชุดสีแล้วก็ไม่ได้อยู่ในชุดคอนโซลนะคะซึ่งเขาจะเรียกว่าชิ้นดำซึ่งเวลาเราไปสั่งของที่ศูนย์นะคะหรือว่าเราไปซื้อเนี่ยเราก็จะเรียกชื่อตามแบบที่เราเรียกเลยนะคะ ส่วนอันเนี้ยที่เราให้ดูอะลูก น่าจะนึกออกเนาะว่าแต่ละชิ้นน่ะมันอยู่ตรงไหนกันบ้างนะคะ อันเนี้ยเราคิดว่าเราน่าจะชิ้นดำน่าจะหมดแล้วนะ หากใครสนใจว่ามีชิ้นไหนอีกก็แนะนำมาได้นะคะเผื่อเราเพิ่งนึกออกค่ะ สายพานไม่เกี่ยวเนาะ